คณิตเพิ่มเติมม .สี่ เรื่องตรรกศาสตร์ แบบฝึกหัด สองจุดแปด ข้อที่ หนึ่ง ประโยคต่อไปนี้เป็นประพจน์หรือประโยคเปิด หรือไม่ใช่ทั้งประพจน์และประโยคเปิด ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ เขากำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ใช่หรือไม่จากประโยคนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าเป็นประโยคคำถามค่ะ ถ้าเป็นประโยคคำถามจะไม่ใช่ทั้งประพจน์และไม่ใช่ทั้งประโยคเปิดค่ะ เพราะประพจน์กับประโยคเปิดจะเป็นประโยคบอกเล่า หรือเป็นประโยคปฏิเสธก็ได้ เนื่องจากประโยคคำถามค่ะ เราไม่สามารถบอกค่าความจริงได้ค่ะ ข้อที่ สอง ค่ะ ถ้าเซตของ สาม ไม่ได้เป็นสับเซตของเซตของ ศูนย์ หนึ่ง แล้ว สาม เป็นสมาชิกของเซตที่มีสมาชิกเป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง เราจะเห็นว่าข้อความนี้ค่ะมีตัวเชื่อมคือถ้าแล้ว โดยเซตของ สาม ไม่ได้เป็นสับเซตของเซตที่มีสมาชิกเป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง ข้อความนี้มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ ส่วน สาม เป็นสมาชิกของเซตที่มีสมาชิกเป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง ข้อความนี้เป็นเท็จค่ะ นำมาเชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว ค่าความจริงของประโยคนี้ก็จะเป็นเท็จค่ะ ข้อความนี้เราสามารถบอกค่าความจริงได้ ข้อความนี้จึงเป็นประพจน์ค่ะ แต่ไม่ได้มีตัวแปร เพราะฉะนั้นไม่ใช่ประโยคเปิดค่ะ ประโยคเปิดจะต้องเป็นข้อความบอกเล่าหรือปฏิเสธ ที่มีตัวแปรค่ะ ข้อ สาม ค่ะ x กำลังสองบวก x ลบหกเท่ากับศูนย์ จะเห็นว่าสมการนี้ค่ะ เราไม่สามารถบอกค่าความจริงได้เลยว่าเป็นจริงหรือเท็จ นอกจากเราจะต้องแทนค่าลงไป เพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นประพจน์ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราแทนค่าลงไปแล้วค่ะ เราแทน x เป็น หนึ่ง เราสามารถบอกได้ว่าสมการต่อไปนี้เป็นจริงหรือเท็จ เราถือว่าเป็นประโยคเปิดค่ะ เนื่องจากประโยคเปิดจะเป็นบอกเล่าหรือปฏิเสธที่มีตัวแปร และเมื่อเราแทนค่าตัวแปรลงไปแล้ว สามารถบอกค่าความจริงได้ค่ะ เธอเป็นนักร้องเพลงไทยสากลของโรงเรียน ข้อความนี้ไม่เป็นประพจน์ค่ะ เพราะไม่สามารถบอกค่าความจริงได้ว่าจริงหรือเท็จ เนื่องจากมีตัวแปรที่เป็นคำว่าเธอ เราไม่ทราบว่าเธอคือคนไหน แต่ถ้าเกิดเราแทนเธอลงไปค่ะ เป็นบุคคลบุคคลหนึ่ง เช่น สมศรี สมศรีเป็นนักร้องเพลงไทยสากลของโรงเรียน เราจะทราบได้ทันทีเลยค่ะว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ข้อความนี้จึงเป็นประโยคเปิดค่ะ x กำลังสองลบหนึ่ง ข้อความนี้มีตัวแปรไม่สามารถบอกค่าความจริงได้ จึงถือว่าไม่เป็นประพจน์ค่ะ และถึงแม้ว่าเราจะแทนค่าตัวแปรลงไปแล้ว เราก็ไม่สามารถบอกค่าความจริงได้อยู่ดีค่ะ เช่น สองกำลังสองลบหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราแทนค่าตัวแปรลงไป เราก็ยังไม่สามารถบอกค่าความจริงได้อยู่ดีว่าข้อความนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่ประโยคเปิดค่ะ กรุณาทิ้งขยะให้เป็นที่ ข้อความนี้ไม่ใช่ประโยคบอกเล่า ไม่ใช่ประโยคปฏิเสธ เป็นประโยคคำสั่งหรือขอร้อง เพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นประพจน์แล้วก็ไม่เป็นประโยคเปิดด้วยค่ะ หนึ่งส่วนสอง x ลบ x ยกกำลังสอง มีค่ามากกว่าเท่ากับ หก ข้อความนี้มีตัวแปรค่ะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นประพจน์ แต่ถ้ากรณีที่เราแทน x เท่ากับ สอง ลงไปค่ะ เราก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง คูณ สอง ลบ สอง ยกกำลังสอง มากกว่าเท่ากับ หก ค่ะ ตรงนี้ สอง หาร สอง กลายเป็น หนึ่ง ค่ะ หนึ่ง ลบ สี่ มากกว่าเท่ากับ หก หนึ่ง ลบ สี่ ได้ลบ สาม ค่ะ ซึ่งข้อความนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ เมื่อแทนตัวแปรแล้วเป็นประพจน์ค่ะ บอกค่าความจริงได้ เราจึงถือว่าเป็นประโยคเปิดค่ะ ข้อที่ แปด ค่ะ หนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสอง น้อยกว่า หนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสี่ หนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสอง ก็คือ หนึ่งส่วนสี่ ค่ะ น้อยกว่า หนึ่งส่วนสิบหก ซึ่งข้อความนี้ค่ะ ถือว่าเป็นเท็จค่ะ ลบสี่ น้อยกว่าลบสอง ข้อความนี้เป็นจริงค่ะ ทั้งสองตัวนี้เชื่อมกันด้วยและค่ะ ในการเชื่อมด้วยและจะเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้น คือเป็นเท็จทั้งคู่ค่ะ ในที่นี้ไม่ใช่เท็จทั้งคู่ เพราะฉะนั้นค่าความจริงจึงมีค่าเป็นจริงค่ะ เมื่อสามารถบอกค่าความจริงเท็จได้ จึงถือว่าเป็นประพจน์ค่ะ ดังนั้นไม่ใช่ประโยคเปิดค่ะ เพราะประโยคเปิดต้องมีตัวแปรค่ะ ข้อ เก้า ค่ะ เซตของ หนึ่ง เป็นสับเซตของเซตที่มีสมาชิกเป็น หนึ่ง แล้วก็เซตที่มีสมาชิกเป็น หนึ่ง กับ สอง ค่ะ ซึ่งประโยคนี้ค่ะ มีค่าความจริงเป็นจริง สามารถบอกค่าความจริงได้ จึงถือว่าเป็นประพจน์ ไม่ได้มีตัวแปร จึงไม่ใช่ประโยคเปิดค่ะ ถ้า x เป็นจำนวนเต็มแล้ว square root x ไม่ใช่จำนวนจริง ข้อความนี้มีตัวแปรค่ะ เราไม่สามารถบอกค่าความจริงได้นะตอนนี้ เพราะฉะนั้นจึงถือว่าไม่เป็นประพจน์ แต่ถ้าเราแทน x เป็น สอง ค่ะ ถ้า สอง เป็นจำนวนเต็ม แล้ว root สอง ไม่ใช่จำนวนจริง เราสามารถบอกค่าความจริงได้ค่ะ จึงถือว่าเป็นประโยคเปิดค่ะ สรุปก็คือประพจน์กับประโยคเปิดจะต้องเป็นประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธ ประพจน์สามารถบอกค่าความจริงว่าเป็นจริงหรือเท็จได้ แต่ประโยคเปิดจะเป็นประโยคที่มีตัวแปรค่ะ หลังจากที่เราแทนค่าตัวแปรเข้าไปแล้วค่ะ จะเป็นประพจน์ที่สามารถบอกค่าความจริงได้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ